ดูเจ้าของ โอ้ย
ไปดูให้นางหน่อย
จอย จอยดูหน้าจอยสิ สวยสะอาด
ไอสัตว์ตัวจริงกูซกมกเหรอ
เฮ้ย
จอยดูหน้าจอยสิข้างในสวยสะอาด
คือดูผ่าน Facebook ได้เลยใช่ไหม
อืม
มันก็ขึ้นยอดยังพี่เก๋
อะไร
ทิ้งได้เลยนะในนี้ถังขยะ
ตกใจเลยหยิบกุ้งมาจอยพอเรียกพี่เก๋นึกว่ามาให้กิน
ไม่
อืมไม่รู้เก๋ๆตกใจจ้า
แบบหันไปมองพี่เก๋เนี่ย พี่เก๋
ทิ้งได้เลยนะพี่ ทิ้งได้เลยนะ
กินเลยพี่กินเลยเก๋ตกใจ
ยิบกุ้งอยู่พอดี
กินเพื่อนงานเพื่อน
นึกว่าเฮ้ยพี่กินไปหลายตัวแล้วนะอะไรเงี้ย
พี่พอได้แล้วอะไรอย่างนี้เหรออุ้ยผู้ใดก็จะมาใจหายเนาะ
อุ้ย อืม
ตกใจนะเนาะ
ใจก็อ๋อพี่ที่กองมึงทุกแล้วอืม
พอไปเก็บอะ เป็นดิ
เอาไป
หนูขอตอนนี้นะ
เอาเลย
เอาไม่ทุกเปียดแม่สั่งลบ
กินเข้าไป ย่างเข้าไป
อืมปูอัดปูอัด
มันเบิด
อืม
พี่นึกถึงวันที่เราไปนั่งชายทะเลกันนะพี่จำได้ไหม
กวาดนะคะทุกคน โอ้ย
อืม
มันงอนดีแต่ว่า เอ้ย มันไม่ขึ้น โอ้ย
ดีใจนะเลยจอย
มันในนี่เนาะแต่เราต้องซื้อไอ้ ซื้อเตาแบบย่างไอ้
สวัสดีใครอ่ะมันคอมเมนต์มันไม่ขึ้นอ่ะ
ไอ้นั่นเนาะที่ใส่ถ่านอะแล้วไปนั่งกินตามไอ้
นะ
เนาะ
ทะเลอะนะ
คอมเมนต์ใครก็ได้ดูอยู่ คอมเมนต์เทคอมเมนต์เทเราจะได้รู้ว่ามันขึ้นไม่ขึ้น
เราคงจะไม่มีโอกาสนั้นแล้วล่ะ เพราะทำงานกันทุกวันเลย
ธัญญาไม่มีใครดูก็อย่าไปฝืนเรียกเพื่อน
เขาดูอยู่
อ๋อเหรอใครคะคอมเมนต์เนี่ย คอมเมนต์ในใจใช่ไหมคือ
ประเด็นคือเมื่อกี้เขาคอมเมนต์แล้วแต่ไม่เห็นเขาไงเขาก็เลยไม่ดู
แต่ถ้าอันเนี้ยไลฟ์ใน Facebook คนเยอะแล้วนะ ใน YouTube มันเริ่มจาก
มัน
YouTube แล้วนะก็แชร์ไปใช่ไหม
อืม
ของกูไม่ต้องไล่แต่อย่างแม่ไม่ไก่เล่
แต่นี่คนมาเราเที่ยวเฟซจอย
จอยมึงไลฟ์แล้วก็แท็กกูเลย
แอดมาเป็นเพื่อนวันนั้นกูเคยแท็กเลยแต่เนี่ยเหยียบที่เมื่อกันเลยแท็กก็ไม่แท็กตามกันเลยเพื่อน
อุ้ย
กูลองละ ถ้าเท่ากัน
นี่ใครเอาผักทีมันเปื่อยแล้วเนี่ย
มาพี่
นี่สายคลีนนะจ๊ะ
อันอันนั้นด้วยเออ ได้แล้วพี่
กินในหม้อเหรอ
อ้ายแซ่
ไม่รู้
ครีมหม้อเนี่ยแม่
บแซ่บ
พี่นิดมา
น้ำเริ่มแห้งแล้วพี่ ปีน่ะจ้ะ
เอาผักมาใส่ ถึงน้อยเดียวโอเคค่ะ
เรื่อง
อืม
จะถึง
เหลือก็เดินเข้ามา
ตักน้ำซุปใส่ด้วยกัน
ได้ค่ะพี่
น้องคงถามว่าพวกเธอได้กลิ่นอะไรไหมทำไมกลิ่นอาหาร
หนูบ่ายสองเองเพิ่งเข้างานเองวันนี้ เนาะพี่เนาะ
มึงเข้างานอ่ะ
กูแซ่บ
วันนี้เราได้กินข้าวก่อนเข้างานนะจ๊ะ
รู้สึกไหมพอเขาบอกว่ามีหมูกระทะของทำเสร็จเร็วมากวันนี้ นี่ไหม
ใช่ไหม
วันนี้ของเร็วมากเลยอ่ะ
จึ๊ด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 เสร็จแล้วใช่ไหม
อืม
ไม่นี่กล้องต่ำหน่อยกันไหมอ่ะ ไม่เมื่อนุ่งหวานแหละแต่ไม่ข้าวไปเด้ม
เอาน้ำซุปไหมคะ
อยู่ที่ใจพี่ถ้าพี่ต้องบอกว่ามีหมูกระทะทุกวันเนี่ยหนูกับจอย
น้ำอะไรนะ
ไม่น้ำซุปเราใส่เพิ่มดีไหม
เร็วทุกวันเลยนะ
ได้แล้ว
ได้แหละเหลือผักมันยังไม่เหลือมัน
อะไรวะ สวัสดีหนึ่งพันคนครับ หนึ่งคนนี้
ดี
นี่ไปกิน
อืม
กินเข้าไป
ย
ส่วนมากเวลาไลฟ์แล้วคนมาดูเยอะแล้วอุ้ยมาไม่เคยทันไลฟ์เลย
ใช่
ปลาหมึกดีมาก
จะหยิกให้นะ
อืม
พี่เห็นตัวมันน่ารักดีก็เลยซื้อมา
น่า
เออมูมี่มูมี่อะไรแต่ไม่รู้ในหมู
ใครเคยกินกุ้งของฝรั่งมั่งไอ้กุ้งตัวน้อยๆอ่ะ ที่ว่า
กุ้งแดงๆกันเนอะ
อืม
กินกิน มันเบื่อกันเนี้ย ว้า
อร่อยหัวมันหวานเนื้อมันหวานใช่ไหมงั้นคราวนี้
เออเนี่ยมันมากนะ
วันนั้นอ่ะไปกินตอนแรกตอนแรกเลยที่รู้จักไทยไปกินบ้านไทยแล้วกลับพาพี่ดีมไปด้วยกูกับพี่ดีมอ่ะ ทั้งโต๊ะมีแต่ฝรั่งแล้วเขาก็หัวทิ้งเอาหัวทิ้งกูกับพี่ดีมอ่ะเก็บหัวเก็บหัวแล้วนั่งแบบพี่ดีมเราคะกินหัวกันเถอะ
บางทีมันก็มีไข่เต็มท้องเลยนะ
อืมตรงหัวนั้น
ผัดเกลือกับน้ำตาลอร่อยนะเว้ย
นั่นแหละอร่อยอร่อยอร่อย
อร่อย อร่อยมากแล้วคราวนี้เขาบอกว่าพวกเธอกินหัวด้วยเหรอบอก
เราติดด้วยนะวันนี้นะลืมนะ
นี่แหละสุดอร่อย
อะไรนะ
ค่าชูรสค่ามะพร้าว
โอ้ได้
ติดไปหลายวันแล้ว
คิดอะไรแล้ว
ติดอะไรวะเนี่ย
จนเงินเดือนจะออกอีกรอบนึงแล้ว
ร้านนี้ติดหนี้กันเก่งนะ
เอ้ยของหนูเบิดแล้วเด้อ
เอาเมื่อไหร่จ้ะ
เอ้ย
รอเงินรายวันมึงว่ากินจนหวานนู้น
กินจนออกแล้ว
กินจนกินจนออกไปแล้ว
อร่อยไหมพี่นิด
อร่อยมาก
อืม
ดีมากพี่นี้กินนานๆกินท
อร่อยมากนะพี่เนาะดีมากพี่กินกินพี่
ี
นี่หมูพี่สุกแล้วเนี่ย ยกไปเลยไง ยกไปเลยตานี่ เอาพี่เอา
เออขอบคุณขอบคุณเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเองอยู่ใกล้ๆคือ
เออเอา มันไหม้แล้วไงพี่เนี่ยที่รอยพี่เอาเนี่ยไหม้คือไม่ได้กิน
มันไหม้แล้ว
นึกว่ามีความเป็นห่วง
แล้วเนี่ย
<laughs> นึกว่ามีความเป็นห่วง
มันไหม้แล้วมันไหม้แล้ว
มันไหม้แล้วพี่หนูก็ตั้งใจคีบให้เลยมันไหม้แล้วพี่ต้องเอาออก
เอา น้ำพริก
กิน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 
อืม
Welcome to our channel
ทิชชู่ลง
the currency
ทุกคนเคยเป็นไหมเวลากินหมูกระทะนะกระดาษทิชชู่จะเปลือง ร้านเรายกมาอย่างนี้เลยค่ะเห็นไหมคะ เซ็ตไปเลยจ้า
อืมหมูดีจริงเลยนะ
ถ้าไปกินที่ไทยก็คือเกรงใจ
หมูอร่อย